สวัสดีค่ะ นี่ก็จะพาทัวร์นะคะ ห้องที่อาวานินะคะ ที่พัทยาห้องสวยมากนะคะ ดูเราได้วิวคืออลังการมาก มองไปเห็นวิวสระว่ายน้ำสวยๆเลยนะคะอ่าต้องขอบคุณดิเลนมากๆนะคะ ที่แนะนำนี่คือห้องน้ำนะคะ ว้าว สวยนะคะ
Right, try, try and put a code in there just as error.
Comfortable มาก โรงแรมสวยถูกใจเราแล้วก็พ่อแม่เรามากๆนะคะ สวัสดียามเช้าจากอาวานีนะคะ ที่พัทยาพาพ่อแม่มาทานอาหารเช้า
ชิมดู
Mama want to try everything.
ชิม
<laughs> อัน นี้
Taste on.
ตากินเป็นปะ
first time my mom try it.
Yeah, I never try. I never. I never.
กัดเลย ครึ่งหนึ่ง
I don't know.
อ่า
ชิมดูหน่อย
All right.
อืมอร่อยมาก
Mm. Yeah.
อืม
มินตาไว้คลายลงกันนู่นคลายลงกันคลายเด้งเฮ้ยเลยไงกรอยมันอยู่เต้เอ๋
เออเดี๋ยว
อ่านั่นเป็นไข่นั่นเป็นแซลมอน อบลมควันอ่า
อืม
ชิมให้หมด เออ
อร่อยครั้งเนอะ
มาบอกอร่อยมาก
ดูนุ่มดูนุ่มดูนอนหลับ
อร่อย
Check out your Alright.
How you feel? <laughs> อีหยัง
Careful, no more.
โอ้
ลงแล้วลงมานิดๆแล้ว
Oh God. <laughs> I think I can do one minute.
I'll tell you in a minute. Minute now.
Oh, oh, oh. How you can do five minutes?
เอาแม่ไปไหน เดินไปนู่นเหรอ ห้องน้ำ
มานี่เร็ว
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ทำนี่ดิ
แม่ไม่อยากเล่น อะไรลูกอมเหรอ
แม่
แม่นะว่ายน้ำเก่งบองตรง
ทำไมแม่ไม่ลง
แม่เล่นแล้วแก่แล้วอ้าวไม่เชื่ออีก
ลองหวะ เราไปเล่นสไลเดอร์ไงแม่
ใครๆก็ว่ายเป็น
ฮะ
แม่ถอดเสื้อผ้าไปเล่นสไลเดอร์กับพวกหนูก็ได้นะ
หลังจากที่เราเล่นน้ำเล่นอะไรเรียบร้อยนะคะ คุณแม่ก็เบื่อนะคะ ที่นั่งอยู่แต่โรงแรมอุดอู้ก็เลยพาท่านออกมากินอาหารเที่ยง เดินในห้าง The Royal Garden นะคะ เพราะว่าสามารถเปิดประตูตรง reception ออกมาที่ห้างได้เลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเขาคืออร่อยมากนะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ เล็กอยากแนะนำเลยค่ะ พอหลังจากทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็เดินช้อปปิ้งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พานวดนะคะ ท่านก็บอกว่าเห็นเครื่องนี้อยากนั่งเครื่องนวดแบบนี้นะคะ พาไปนวดที่ร้านท่านก็บอกอู้ไม่เอาไม่เอา บอกว่าเพิ่งทานข้าวมาอิ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็พาเด็กๆเดินเล่นชายทะเล แล้วก็พาไปทีทาวน์นะคะ เด็กๆชอบนะคะ เห็นเสื้อผ้าก็ตื่นตาตื่นใจ พอเสร็จแล้วเราก็พาไปทานซิสเลอร์ ก่อนจะแยกย้ายกันไปนอนนะคะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็วางแผนกันไว้ว่าเราจะไปนั่งที่ทะเลกันนะคะ นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่เล็กเลือกมาพักอาวานีรีสอร์ทพัทยานะคะ เพราะว่าอยู่ติดทะเลติดห้างติดทุกอย่างนะคะ เหมาะกับแม่เล็กมาก แม่เล็กท่านปวดเข่านะคะ ท่านเป็นโรคหัวเข่าเสื่อม ก็จะไม่สามารถเดินไปไหนไกลๆได้ พอมาทะเลนะคะ ท่านก็ได้ทานอาหารกลางวันนั่งทั้งวันนะคะ ก็มีนวดตัวนวดเท้านะคะ ตัดเล็บตัดสปาอะไรตาม ความสุขของคนแก่นะคะ เล็กก็มีความสุขที่เห็นท่านมีความสุขนะคะ เพราะว่า มา holiday ทั้งทีก็อยากสุขทั้งคนให้แล้วก็สุขทั้งคนรับนะคะ ส่วนหลานๆนะคะ ก็อยู่สระว่ายน้ำนะคะ ให้คุณสามีเป็นคนดูแลนะคะ
ช้างตกน้ำ อู้หนาวอ่ะ
อุ้ยน้ำเย็น ไอ้ก้าวไหนบอกไม่ลื่นไง
ไม่ลื่นของหนูไม่เลื่อน
อันนี้ลึกไหมอะนะ
เมตรกว่าว่ายน้ำเป็นกันไหมล่ะ
พี่เตยตัวที่เตี้ยๆอยู่เดี๋ยวก็จมน้ำหรอก โดนถีบ
ไม่ลงสักที ยันลงให้
ลงไปเลยแบบมุดลงไปหาพ่อ
ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นนี่ พอเล่นน้ำเสร็จนะคะ ก็ มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างให้เลือกทำได้เลยนะคะ ในโรงแรมนี้มีทั้งโต๊ะสนุกโต๊ะปิงปอง แล้วก็ ของเล่นมากมายนะคะเขาจะมีเป็นโซนสปอร์ตของเขาเลยนะคะ นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่เหมาะกับพาครอบครัวมาพักมาก ๆ เลยค่ะ
Another shot. Ooh, good shot. Wow, perfect.
มิส
Too hard.
พอตกค่ำนะคะ เราก็พาพ่อแม่มาดินเนอร์นะคะ เพราะว่าสามีเขาอยากกินลาบหมู ลาบหมูร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ
Need bin like.
หลังจากดินเนอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็พาหลานๆไปเที่ยว Walking Street
ไปแล้วไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย
ลุ้นกับคนอยู่ข้างบน เดี๋ยวเขาลุ้นมาก
เต้นด้วยดิเต้นด้วย
คืออะไรทำไมเขาไม่ให้เด็ก
ไม่ได้มันเป็นมันเป็นบาร์
ไม่มันเห็น หมีไง
แต่ตัวเองอะเข้าได้เพราะอายุเกินยี่สิบเข้าได้หมด
หมีหมี อ๋อ
เข้าไม่ได้
ตัวเองเราเข้าไม่ได้
ออกมาจาก walking นะคะ คนเยอะมาก คือแบบ เยอะจริงๆอ่ะ คือก็ไม่รู้ว่ามันเป็นมีงานอะไรหรือเปล่า
ไม่ดีมาก
ก่อนจะกลับบ้านคืนนะคะ เด็กๆก็ขอมาเดินทะเลแล้วก็อยากกินแมคโดนัลด์ก่อนกลับนะคะ ก็เลยพาเด็กๆมากินแมคโดนัลด์นะคะ ช่างเป็นเวลาที่ยากลำบากมากเลยต้อง say bye bye พ่อแม่ก่อนบินกลับอังกฤษนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ